น้ำแซ่บน้ำแซ่บพี่น้องน้ำแซ่บ
น้ำนัวน้ำนัว น้ำแซ่บน้ำแซ่บ
น้ำแซ่บขายดับขายดีแม่ค้าหลักสิบสี่เมืองบาเจียงแขวงจำปาสัก ทางออกเมื่อเมืองคงขีนาคเนาะพี่น้องเนาะได้ขายดีบ่เจ๊เอาแต่จอกแซ่บบ่น้ำน้ำหันเราแซ่บบ่
แม่น
บ่แซ่บละบ่แซ่บเป็นบ่แต่ว่าเอาเอาจอกมาคืนตลอดน้ำบ่มีน้ำบ่เหลือบ่
น้ำมาเรือ
น้ำเบิดเหลือแต่จอก
แม่น
กินทุกมื้อบัดนี้
แม่นกินทุกมื้อ
แซ่บเนาะบ่ได้กินอยู่บ่ได้แล้วเจ้าบัดนี้ติดแล้ว
อยู่บ่ได้ได้
ติดแล้วได้กินซุมื้อแล้วได้ขายดีบ่แม่ค้า
ขายดี
ขายทุกมื้อบ่
ขายทุกมื้อ ไม่ไหวเนาะ
จอกเท่าใดน้ำ
สิบพัน
สิบพันบ่โอ้จอกบักใหญ่พี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเนาะแม่ค้าซื้อจักหน่อยเนาะ
ซื้อส่ง
แม่ค้าส่งขายน้ำหวานขายเต้าหู้ก็มีเด้อน้ำส้มก็มีเด้อพี่น้องซื้อเพิ่นกับน้ำคล้ายๆคือกันเด้สมว่าน้ำแซ่บแท้แม่ค้ารักรักสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะเอาขอบใจเด้อเพิ่นเด้อโชคหมานร่ำรวยขายรับขายดีเด้อ
มา
กระด้งใบเจ็ดสิบ
เจ้า
ได้ขายอะไรแล้วบ่
เออ
จักใบแล้วมื้อนี้
<laughs> ช่องใบหันดีใบหนึ่ง
หลายละได้ขายสองใบ
เออ
ใบละเจ็ดสิบเอามันมันเฮงๆเด้อยังอยู่บ่
เออ อ่านี่นะเอาช่องก็ยังใบเดียว
เออเอาคันยังละขายต่อได้ไหมเด้อขอบใจส่งหมานร่ำรวยเด้อเอาสบายดีพี่น้องตอนนี้ก็พายุก็เริ่มมาเนาะแม่ค้าสาวขายก็เริ่มฮุบกันห่มกันเบิดแล้วตอนนี้เพอพายุกำลังสิมาพายุมาแล้วพี่น้องก็เพิ่งไปเบิดสอนสุอยางแล้วพ่อค้าสาวขายก็เริ่มงอมกันห่มแล้วพายุกำลังมาแล้วตอนนี้ล่มกันห่มไปเบิดแล้วโหดพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้คันห่มนี่เพิ่งเบิดคันบ่ห่มนี่พี่น้องเอ้ยความหวังว่าพ่อยก็ว่าสิลงขายเครื่องเขาคักแต่สุดท้ายฟ้ามืดเริ่มเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่าสาวขายก็ได้หิวกันอยู่บัดนี้จ้องกันไว้อยู่มันมาแล้วเจ้มันมาแล้วมันมาแล้วพายุมาแล้วพายุมาแล้วพี่น้องเอ้ยว่าห้านค้าก็เริ่มปิดไปแล้วเพราะว่าพายุมาฟังเมืองฟ้าบอกลมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ลมแห้งมาแล้วเครื่องบ่ทีบแล้ว
เออกุ๊กไป
บ่าวพลอยก็บ่เคยเห็นเพิ่นว่าแห้งว่าซั่นบ่าวพลอยสิรอเบิ่งว่ามันแห้งแท้บ่บางทีตั้งตลาดบ่คักปานนี้ลูกแม่ค้าชาวขายก็ปิดเบิดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ขายเลยแม่ค้าขายเลยบ่มาดอก ได้ขายเนาะได้ขายดีเนาะปิดไว้ก็ยังได้ขาย งามเนาะถั่วเจ้าเนาะมัดเท่าใดเจ้าขาย
มัดสิบพัน
อ๋อพี่น้องถั่วมัดสิบพันเป็นตาแซ่บ ผักถั่วผักแตงแม่ค้าเพิ่นขายตาแซ่บมันบักใหญ่ ที่ตลาดหลักสิบสี่เนาะ มัดบักใหญ่บักถั่วตาสอน ได้ขายดีบ่
เจเด้อ
ได้ขายดี
พอได้ขายอยู่ <laughs>
พอได้ขายอยู่เนาะ มาทุกลงทุกทุกวันวะนะ
แม่น
ขายอยู่ดอกขาประจำจื่อได้อยู่ลงทุกวัน
เออ
โดนๆลงเทื่อหนึ่งขาประจำจื่อบ่ได้เลย เอาขอบใจโชคหมาน ตอนนี้พายุก็เริ่มมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพลอยก็เริ่มสิครึ่งโทรศัพท์บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อแม่ค้าชาวขายเก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์มาท่าแต่สิบเอ็ดโมงว่าสิลงตลาดคักๆเนาะตอนนี้พายุก็เริ่มมาแล้ว รอลุ้นนำกันพี่น้องว่าคันห่มสิเพิงหรือว่า ผ้าปกเครื่องสิปลิว
แบ่งครัว
เนาะตอนนี้บ่าวพลอยก็เข้ามาโซนในตลาดหลักสิบสี่ มาเบิ่งว่า <laughs> ฟ้าลมหน่อย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว มาแล้วมาฮอดแล้วบัดนี้ ได้ขายดีบ่แม่ค้า ขายดีอยู่บ่
ไอ้ไฟแล้วหมดไปตอนน้องสาวเราบ่สุดเลย
เป็นตาแซ่บพี่น้อง สีดาบ้านเฮาอะ สีดาไทย
โอ้ยฝนมาบ่นี่
ฝนมาแล้วเด้มืดมาแล้ว
ฝนเด้อจะสิเปิดนะเปิด
ยืนบังฝนอยู่
คือบ่ส่งซิกให้แน่ ส่งซิกให้แน่ก็
มันสิมาฮอดลมพร้อมบ่จักนี่
เย้แม่นแน่นอนแล้ว
ขายดีบ่แม่ค้า
บ่ปานใดอ้ายช่วงนี้ฝนตก
แม่นบ่ พอได้จับแต่คันคันจ้องแล้วเนาะ
แม่นบ่ได้จับแต่คันเจาะ
<laughs>
ช่วงนี้ขายบ่ดีดอก
ว่าคนกำลังลงตลาดหลายตะสอน
หลายแต่คนขายเนาะ
แต่ว่าลมมาบาดเดียว
มันบ่มีคน
เขาเจ้าปิดไว้เบิดเลย
เขายังบ่มาจักหน่อย
สอนบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ งามแท้งามว่า อาหารการกินมีหลายขนาด ต้มแจ่มพี่น้องเอ้ย ประเภทหางประเภทหางประเภทตีน ต้มเปื่อยเนาะ
โดย
เจ้าขายกิโลเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เป็นอันอันหนึ่งสี่สิบห้า
โอ้
ขายกิโลมันนะเขาขายเป็นโล
ตีนหนึ่งสี่สิบพันเพิ่นว่าราคาหลักสิบสี่ ใครอยากได้ต้องการมาซื้อซอยเพิ่นเด้ออุดหนุนเพิ่นแหน่ บริการดีดีเพิ่นว่าแต่มื้อนี้บ่ปานใดฝนมาแล้ว หาขอบใจโชคหมานเด้อ
โดยโดย
บ่แม่นพวกปูปูปลาไปขายปลา
ว้างามขนาดปลาพี่น้อง
บ้ามันจะไปข่าเอาตัว พวกซื้อปลาขายปลา
<laughs> มีแต่แม่ค้าไว้ต่อยบ่
พวกใส่หล่อไม่ได้ไปข่าเบิด
มา
พวกใส่หล่อขายปลา
ปลาพี่น้องปลาโซนปลางาม
เอ้พวกมันเสียเอง
แม่ค้าเก่ามักยืดได้
ใหม่ๆสดๆตลาดหลักสิบสี่พี่น้อง
แม่ค้าเก่ามักจะยืด แม่ค้าใหม่มักจะโป๊กได้
เมืองปากเจียง แขวงจำปาสักทางเมืองเมืองเถิงที่นาเนาะ
เออเนี่ยก็ยืด
ปลางามๆพี่น้อง
บ่แม่ค้าป้านี่ก็ได้แต่ว่าทำโป๊กก็ได้
ได้ขายดีอยู่บ่ป้า ได้ขายดีอยู่บ่ <laughs> งามเนาะปลาเจ้าขายโลเท่าไหร่นี่ป้า
ขายพอจะขายอยู่ เนื้อหาชิป
พอกินได้เนาะ
แม่
เขาเจ้าห้องปลาในบ่ตัวนี้
แม่นไปนั่นของ
ก็ไอ้ฟันเนาะ
ปลาในน้ำของพี่น้องซอยจุซอยจุ ก้อย
เยี่ยมวาซาบิเนาะ
แม่นแม่นโอ้สุดยอดเลยโอ้เจ้าว่าถึกใจเขาวะ พ่อเคยเคยกินบ่ได้กินโดนละ
เดี๋ยวหัว
บ่าวพลอยกาเมื่อยซื้อซอยเด้อ
เออมาซื้อซอยในเด้อ
จักโลมาซอย
หอมพันกระทะ
ตลาดยังได้
สาระสิบสี่
ใครอยากได้เซิร์น
สามสิบสี่ไต่สามสิบสี่ทางไต่
มาแวะเด้อเนาะ
มาแม่มาแม่มาแม่มาอุดหนุนหน่อยเด้อ
ปลาปลาปลาไปซอยอืมพิเศษพิเศษให้ไอ้บ่าวสุดรอเพิ่นว่า
เศรษฐกิจขายปลาขายดี
อืมขายรับขายดี
คนกับคนเขามาดี
เอาว่าดีอยู่นี่
อาหารการกินมันสมบูรณ์
เอาโชคหมานร่ำรวย โชคหมานร่ำรวยเด้อ มันมาเฮงๆปังๆเด้อ โอ้ฝนตกพี่น้อง
ขาย
มีแต่ปลาสดๆใหม่ๆ
เอ้ย
ปลาหนังท้องสด
ขึ้น ขึ้นมาจากน้ำของใหม่ๆพี่น้อง ฝนตกแล้วตอนนี้แม่ค้าซาวขายก็ เตรียมเครื่องเตรียมของเข้าห่มไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมันเซา
หนักอยู่นะ
ใหม่ๆสดๆปลาน้ำของพี่น้องเอ้ย ก็ขายโลเท่าไหร่ปลาเนี่ย
โลแสนหา
พี่น้องใครอยากได้ปลาเครื่องมาแวะเพิ่นเด้อตลาดหลักสิบสี่น้ำเอื้อยใหญ่ใจดีบริการโลละแสนห้าสิบพันกีบเพิ่นว่า
มันได้คุณภาพ
ตกเงินบาทก็ประมาณอยู่สองร้อยยี่สิบเนาะพี่น้อง
สี่สิบขายแปดสิบเจ็ดสิบ
สองร้อยยี่สิบ เงินกีบก็แสนห้าสิบพันกีบขายรับขายดีเพิ่นว่า
ขายปลานี่
ใครอยากได้ปลาไปซอยก็มาแวะเอื้อยเพิ่น แม่ค้าใจดีใจดี
บ่มีมุกกันกันสักปลา
ปลาตองพี่น้อง ตลาดน้อยตลาดกว้างดีพี่น้องแต่ว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยยางบ่สุดดอกว่าเพราะยางเบิดมือบ่สุด ฝนแห้งที่สุดเลยตอนนี้ แม่ค้าชาวขายชาวขายกำลังตุ้มโฮมนะน้องเนาะ ฝนก็ตกลงมา ตลาดหลักสิบสี่เมืองบาเจียงแขวงจำปาสักตลาดใหญ่ตลาดกว้างแต่ว่าฝนตกแห้งพี่น้องตอนนี้ บ่พอกันยางต่อบ่ได้ตกแห้ง ไปตรงแม่ค้าค้าขายแล้วเต็มที่เลยพี่น้องเลยตอนนี้แม่ค้าซาวขายมีย่างย่างซักย่างซักก็อยู่เลยให้โตนซาดลงแห้งที่สุดเลยสวัสดีพี่น้องฝนเริ่มเศร้า <laughs> พ่อค้าเศร้าขายก็เริ่มกางจ้องกันเองแล้วพี่น้องเอ้ยเศร้าบ่โดนฝนก็เริ่มสิย่อยลงมาอีกแล้วลินเลยมื้อนี้เริ่มกางจ้องกันขึ้นมาอีกแล้วแม่ค้าเศร้าขายก็ได้ฝนก็เริ่มลินลงมาอีกแล้วคือสิเบิดมื้อแล้วมื้อนี้เศร้าก็สิลงตืมเมืองคันยันลงตืมหลายกว่าอยู่คันเป็นแบบนี้เบิ่งปลาคอใหญ่พี่น้องเบิ่งผู้ไล่จับปลาคอใหญ่กำหัวบ่เห็นหางเนาะปลาคอใหญ่ก็ได้ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเศร้าบ่โดน
นี่อันเบิดนี่นี่แหละมันซาเว้ยมันเบิดอย่างกะโลหนึงเท่านั้นหัน
หวายเด้อเพิ่นว่า <laughs> แม่ค้าขายหวาย
วายวายมักลิ้นไม้
หน่อหวาย
เขาว่าเข้าไปหาค่อย
ผักลิ้นฟ้าถือว่าลาบเทาเนาะพี่น้องถือว่าลาบเทาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ยาง
แซ่บลาบเทา
บ่อยากบ่อยาก
โอ้บักแตงเจ้าซอยอ่ะซีน้ำปลาใส่แจ่มเหล้ายำกวบๆเนาะถือว่าแซ่บ
เอออะไรปะใส่รถมาปะ
จักสิไปกินใส่พี่น้องเอ
ชื่ออะไรกันไม่มาขาย้เบ้มันชอบมองที่มันอยู่คนนั้นลาอยู่แต่บ่เขาบ่เข้าไปหาค่อย
ย เริ่มกลางกลางจ้องขึ้นมาแล้วพี่น้องฝนเริ่มเซาเมื่อกี้ปิดเบิดลมพายุมาหน้าตลาดห้องบ่เทพี่น้องเริ่มกลางจ้องเข้ามาเต็มคือเก่าเมื่อกี้นี่เป็นทะเลหมอกเป็นมหาสมุทรเนาะเป็นหนองปลาบัดนี้เป็นตลาดคือเก่าพี่น้องสอนแม่ค้าชาวขายเมื่อกี้นี่บ่าวพลอยถ่ายเป็นหนองปลาเลยบัดนี้เริ่มทยอยทยอยกางจ้องกันมาคือเก่าแล้ว จั่งใดแม่ค้าจั่งใดม่วนบ่เมื่อกี้นี่ <laughs> หลบภัยเบิดบ่ หลบภัยเนาะกำลังขายเครื่องม่วนๆเนาะหลบภัยเบิดพายุมาบาดเดียวแล้วก็ได้ <laughs> รอตลาดพี่น้องรอตลาด
แล้วไปจะไปอันนี้คือ
ไปขายดีบ่แม่ค้าคือเหงาแท้ <laughs> ใส่กรุ๊ปได้ไหม <laughs> ไปขายดีอยู่บ่
ขายดีขายดี
คือเหงาแท้เหงาน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะมาทุกมื้อบ่เจ้ามาทุลงทุกมื้อบ่ลงทุกวันเหรอพอได้ขายอยู่บ่ฝนมันก็ตกเป็นคือมื้อนี้บ่ตกทุกมื้อแต่หากสู้ชีวิตแม่ค้าพ่อค้าเนาะสู้ๆอ้าถือว่าสมควรมาเมื่อกี้ครั้งแรกนะหาขอบใจขอบใจมันๆเด้อแม่ค้าเพิ่นขายบักไม้เนาะบักไม้มีหลายหลายอย่างพี่น้องหมากไม้สดใสเป็นตาแซ่บแม่ค้าก็บักงามๆ <laughs> หาขอบใจขอบใจ
ห้าสอง
บรรยากาศตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะลูกค้ารถกำลังไหลเข้ามาตอนนี้เสื้อผืนละสามพันพี่น้องสามพันสามพันลูกค้าใจดีสามพันเพิ่นว่าสามพันสามพันยังเบิ่งป้ายข้างๆว่าสี่สิบพันก็มีบาดนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อแถมเสื้อบักกะแลงเพิ่นว่า <laughs> ตัวนี้สิบห้าพันกีบพี่น้องสิบห้าพันกีบเป็นเงินไทยก็สามสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะราคาสิบห้าพันกีบเป็นเงินลาวสิบห้าเป็นเงินไทยประมาณสามสิบบาทราคาสิบห้าพันกีบเบื้องหลังผลละแม่นยี่สิบห้าพันกีบตัวนี้ผืนละสามพันกีบเนาะพี่น้องมีตัวงามราคาสามพันกีบเป็นเงินไทยประมาณประมาณสี่สิบบาทนะพี่น้องเนาะสี่สิบพันก็เป็นเงินไทยประมาณอยู่แปดสิบบาทตัวนี้แต่ผืนงามๆผู้สาวขายขายเสื้อมีธงงาม
นี่ตัวนี้แม่หามีสามใบสิบ
แม่ค้าตาหวานแม่ค้าลักซี่ขายฮอทดอกลูกชิ้น
มาขายใหม่ได้อยากอายคน
บริการบริการดีเพิ่นว่า
บริการทอด
ทอดอย่างเดียวบ่เฮ็ดหยังทอดไฟทอดเพิ่นว่า
อย่างเดียวสั่งแต่ทอดอย่างเดียว
ไฟทอดแล้วมาหาเพิ่นเด้อ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แม่ค้าได้ซิมแล้วบ่ ว่าไม่
ซิมแล้วซิมแล้ว
บ่ว่ามีแต่ขายบ่ได้ซิม
ซิมแล้วเด
ซิมแล้วบ่ขายทุกมื้อบ่
้ โดย
ขายทุกมื้อเนาะโอ้แม่ค้าตาหวานไม้ละสองพันห้าว่ะ
โดยโดย
ไม้ละสองพันห้า
ไม่ละสามพันสองไม่หาพัน
สองไม้ห้าพันเนาะ
สองไม่หาพัน
เอาให้บ่าวพลอยจักเท่าไหร่วะเอาสิบพันได้จักไม้ก็เอาเด้อ
ได้สี่ไม้
ได้ไม้ครึ่งก็เอาเอาสิบพันได้ซื้อซอยซื้อซอยแม่ค้าอีโตนซาดฝนตกค่ำพี่น้องพากันฮูบเบิดทุกคนเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เป็นทะเลหมอกเป็นหนองปลาเดี๋ยวนี้เป็นตลาดคือเก่าแล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำแห้งลงไวขนาดเลยเมื่อกี้นี่ป้าบ่เคยเห็นบ่คิดว่ามันสิบกไวปานนี้เลยนี่มามาบาทเดียวเนาะเนาะน้องสาวซื้อหยังซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อหยังแซ่บบ่
แซ่บ
อวยหน้ามาหาอ้ายบัดนี้แซ่บอยู่บ่บ่แซ่บมาส่งคืนเด้อ
เนาะเพิ่นจะมาซื้อเนาะ
<laughs> แซ่บบริการดีๆเพิ่นว่าทอดอย่างเดียวทอด
ทอดใหม่ๆหอมๆนี่
ทอดใหม่ใหม่ๆร้อนๆหอมๆแซ่บๆเพิ่นว่าที่ตลาดแลงหลักสี่แขวงจำปาสักเมืองบาเจียง
โดย แยกแก้วบ่หรือใส่แก้ว
บาเจียงเนาะขาประจำบ่เนี่ยน้องสาวขาประจำบ่
แม่
มาซุมื้อบ่
บอกแน่บอกเพิ่นแน่
เรียนจ เรียนจบแล้วบ่น้อง
จบแล้ว
จบแล้วเนาะเฮ็ดหยังบัดนี้ขายเครื่องขายเครื่องกับซื้อเครื่องเนาะขายน้องขายเครื่องอยู่ไส
ขายออนไลน์
โอ้ออนไลน์ว่ะฝากบ่เนี่ยฝากลูกค้าบ่ฝากบ่าวพลอยน้องขายหยัง
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าน้องหยังเนี่ยน้องสาวหยัง
ซื้อรุ่น
น้องสาวรุ่นบ้าน
หลักสิบสาม
หลักสิบสามใครอยากได้เสื้อผ้านำน้องมีชุดหยังแหน่น้อง
บ่เบิด
มีชุดหยังแหน่น้องสาวเพิ่นขายเสื้อผ้าฝาก
เก้าหาพัน
ฝากอุดหนุนน้องสาวเพิ่นแหน่เด้อน้องสาวรุ่นเนาะอยู่หลักสิบสามเพิ่นว่าเมืองปากเจียงหาขอบใจขอบใจ
ปลาแรงหกใส่ปลาเนาะ
เอาลูกชิ้นนั่นซะแม่ค้านี่ว่าแซ่บเบิดตัวใดก็ว่าซั่น
แซ่บบ่มีอันบ่แซ่บ
แม่นบ่ลองเบิ่งดู
เอาเอ็นกับเนื้อหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาสิบพันกีบเด้อ
โดยโดย
เป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่ยี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะประมาณยี่สิบห้าบาทนี่แหละเพราะว่าสิบพันเนี่ยบ่แม่นนะนี่บ่าวพลอยว่าผิด <laughs> เว้าไปเลยบาทนี่ประมาณประมาณซาวประมาณซาวบาทนี่แหละขอบใจนำเพิ่นให้เพิ่นได้ขายมันๆโชคหมานร่ำรวย
เก้าไปบาท กัน
ปังๆลูกชิ้นแซ่บเพิ่นว่าแซ่บไปทอดมาหาเพิ่นเด้อแซ่บว่าซั่น ฝนก็เริ่มเซาเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาขายเครื่องตามเคยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าว พลอยขายพ้าตามเคย เพิ่นบ่กล้าเอาเครื่องลงโซ่หลายเพราะว่าหยังเวลาฝนมามันจะบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ สิบห้าพันสิบห้าพัน ผู้สาวผู้สาวผู้สาวขี้อายเนาะผู้สาวขายเครื่องก็ได้ สิบห้าพันเด้อเลเด้อเลเด้อก็บอก สิบห้าพันสามพันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตลาดแลงพี่น้องลูกค้ากำลังหลั่งไหลเข้ามาตอนนี้ฝนก็เริ่มรินมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตายแล้วเป็นแบบนี้ บ่มีโอกาสสิได้ขายฮอดเครื่องฮอดของแล้วเนาะบัดนี้ สิบห้าพันเด้อสามพันเด้อสิบห้าพันเด้อ ผู้สาวขี้อาย <laughs> สบายดีไหมคะจังได้คือเงียบเหงาได้ฝนตกแล้วได้ขายดีอยู่บ่ น้องกี้คือคือเห็นพากันยิ้มงามอยู่บ่ฝนตกมา <laughs> มิดซีรีอยู่บัดนี้ สบายดีไหมคะยิ้มออกยิ้มออกอยู่บ่ <laughs> ฝนตก <laughs> พี่น้องตอนนี้ฝนกำลังสิห่วยลงแล้วน้องเพื่อนเนาะ ลงสภาพหมกทัวกับปลาเนาะ กำลังสิไหลตอนนี้น้ำล้นตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมตลาดตอนนี้ ตัวน้ำท่วมตลาด ฝนถือว่าแห้งสมควรเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะ ตัวนั้นคือแบบสถานที่ขายเครื่องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย ท่วมเครื่องไม่ค่าซาวขายไปทุกคนแล้ว อันนี้คือที่ห้างขายเครื่อง ไม่ได้ขายเครื่องแล้วงุ้มปลาแบบนี้งุ้มปลา <laughs> แม่ค้าก็ไม่ได้ขายเครื่องแล้วงุ้มปลาเขากันงุ้มปลางุ้มหอยบ่ งุ้มปลางุ้มหอยนะพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วงุ้มปลางุ้มหอยตอนนี้น้ำท่วมเลยพี่น้อง สภาพอากาศก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือนที่บ่าว พลอยขายพ้าตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นทะเลมหาสมุทรแล้วนะพี่น้องเนาะ บางอันก็ไหลไปแล้วพี่น้องเนาะ เป็นหนองปลาแล้วบ่แม่นเป็นนั่นหม้องขายเครื่องเป็นตลาดแล้วเด้เป็นหนองปลาแล้ว ที่เหลือเห็นคือรถบ่าว พลอยก็อยู่พุ่นละ เอส เค สาขาโมบายสาขาสาม ตั้งอยู่ที่หลักสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้เป็นตลาดแรกนะเป็นหนองปลาแล้วตอนนี้นะ ใครก็เอายังบ่ทันเนาะปล่อยให้ไหลไปเลยพี่น้องเลย ฝนตกเช้าจังว่ากับไม่นะพี่น้องเนาะ แม่ค้าเช้าขายก็ลุยเบิดละ นั่นก็เป็นหน้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะ คือโซนบางบ่าว พลอยย่างไปบางทีฝนกำลังใกล้สิตกตอนนี้เป็น เป็นห้วยน้ำไหล จักปลาเจ้าของทัวก็เริ่มสิไหลลงมาแล้ว ไปโซนพ่อค้าชาวขายนี่คือตลาดหลักสิบสี่เนาะเมืองบาเจียงแขวงจำปาสักเนาะ ทางเมืองเมืองเมืองโขงคือนาคนากระสังนะพี่น้องเด้อออกจากปากเซมาก็สิบสี่หลักเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้ำก็หลั่งไหลมาแต่ว่าฝนก็ค่อยผ่อนลงแล้วครับผมอ๋อแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยบ่าวพลอยก็เริ่มหนาวมือก็เริ่มสั่นแล้วตอนนี้นี่ก็คือห้างขายเครื่องเนาะเปียกเบิดความเบิดพี่น้องดอกสาวน้อยขายเครื่องบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ยลินเลยมันบ่แรงบ่ได้แล้วเลยบาดนี้ออกก็บ่ได้เข้าก็บ่ได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนหาแต่เช้าฝนมาอีกแล้วบาดนี้ไปโตนสัตว์แม่ค้าพ่อค้าชาวขายบ่บ่ว่าแต่เพิ่นแต่เราข้อยว่าแม่นหนองปลาเด้บางทีแถวนี้เดี๋ยวนี้เป็นตลาดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะตกแรงอีหลี ฝนรินเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขายดีบ่ขายดีบ่โลเท่าใดมักนาว
มะนาวโลสิบสอง
โลสิบสองพอได้ขายอยู่บ่
โดย
พอได้ขายเนาะอ้าวขอบใจขอบใจโอ้บักนาวงามๆพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเด้อเฮ็ดแจ่วส้มต้มหอย ต้มหอยจ้ำแจ่วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว สภาพเดินตลาดกันเลยพี่น้องเอ้ยบางทีนี่ฝนกำลังเซาเริ่มรินมากแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ไหวแล้วมื้อนี้ลูกค้าชาวขายกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะคือสิแล้วเลยได้ขายดีบ่แม่ค้า <laughs> คือสิแล้วเลยเนาะบัดนี้เนาะมาบัดนี้เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพลอยก็ขอปิดคลิปนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย